มาตักบาตรเทโวด้วยกันนะจ๊ะ ขอให้ได้บุญได้รับพรด้วยกันทุกคนทุกคนนะจ๊ะ แล้ววันนี้ขอสวยสักวันหนึ่งนะจ๊ะ
จ้า
กะว่าเออใส่เจลก็ใส่สีชมพู
อันนี้แกงอะไรจ้า
ปลาทอดจ้า ผัดวุ้นเส้นจ้า ทำยังไงก็ใส่ไม่ได้
น่ากินจังเลยจ้า
ตกชุ่มฉ่ำ
ฝนตกแต่เช้า อ้าว นึกว่าไปแล้ว <laughs> นึกว่าไปกรุงเทพ
ไปสาย
อ๋อ
เอาให้ทำนี่ก่อน เพื่อน ขอถ่ายนี่อยู่ไงเดี๋ยวถ่ายเสร็จก่อนจะเล่าอะไรให้ฟัง
อ่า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 
บอกว่า
เปล่า นี่จ้า คนเยอะแยะเต็มศาลา <laughs>
คนสวยๆก็เยอะนะจ๊ะวันเนี้ย มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า เขามารับบุญรับบุญรับบุญกันจ้า
คนเยอะ เขาจะลงไปข้างล่างปะเนี่ย วันนี้แกงอะไรจ้า
แกงฟักทองจ้า
<laughs> น้อยใจ โอ้โห ไก่ย่าง เอากล้วยมาหวานนี่นะ
เออ แล้วก็เน่าตั้งสามลูก
มันแตก
ก็แตกกันแม่
อืม มันแตก
หนู เอาไปให้ก็งอมพระรามเลย
งอมก็หนูบ่มแค่สองวัน หนูตัดหลายวันแล้ว
หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ การบังคับกันหรอกแม่เนาะ
สวัสดีจ้า
เออ
วันนี้เราจะเตรียมใส่บาตรตักบาตรเทโวจ้ะทุกคนจ๋า
เราอยากได้บุญเราก็สร้างบุญเนี่ย เนาะเหมือนเราอยากได้ข้าวเราก็ต้องหว่านข้าว เออทำอะไรได้อย่างนั้นทำบุญได้บุญ ทำบาปได้บาปนะแม่เนาะ เออเพราะฉะนั้นอย่าไปทำแล้วแม่บาปทำบุญกันเข้าไว้ ชาติหน้าชาตินู้นเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เออ พบพระพุทธศาสนากันต่อไปเนาะแม่เนาะ เออจะห้าบาทสิบบาทมันก็เป็นบุญของเราเนี่ยไม่มีการบังคับกันหรอกแม่เนาะเออก็ขออนุโมทนาสาธุเท่าไหร่
ต้องมาทางนี้ดิมาเบียดๆกันทางนี้ ใช่มา
เนี่ยยกไปทางนู้นก็ได้เนี่ย
จ๊ะ สองร้อยบาทจดไว้ก่อนเลย
เนี่ยยกไปเรียงกันนะ ฮะ
เออนี่
อ๋อเขาเดินมางี้
ยื่นติ๊ก เรียงเอ นี่แหละเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอารักไปเก็บแหละ
ขยะ
โอ้โห นี่แหละไปติดอยู่บนแผ่นทองหลาเลย บอกเอาไม่ได้แล้วบัวผันด้วยเหรอ เอ้ยยังบัวผันเลย
<laughs>
ขออนุโมทนาสาธุกัน เออวันนี้ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะแม่เนาะ คนละเล็กคนละน้อยเออพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอา ก็ร่วมบุญร่วมกุศลกัน โอ้โห วันนี้ ผู้มีจิตเป็นบุญมีใจเป็นมหากุศลมาร่วมบุญร่วมกุศลข้างล่างนะนั่นสัญญาณดังแล้วนะแม่เนาะพระคุณเจ้าก็ออกรับบาตร
หนัก ได้เลยนะบอกวันนี้ทำบุญวัดลำว่า
เทโวโลหานะกัน
เออมันต้องถ่ายไป
เนาะ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีกันนะแม่เนาะไม่มีใครบังคับเราหรอกแม่
มืดมืด สวัสดีจ้า
เราทำกันด้วยใจ เออก็ขออนุโมทนาสาธุ กับทุกคนทุกท่านเลยนะแม่เนาะเออคนละเล็กคนละน้อยแม่วันนี้
สวยจ้า สวยจ้า
ก็มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพค่าอาหารกัน รู้สึกว่าจะมากอยู่เหมือนกัน
เอาของตาเอื้อนมาใส่ที่
นะแม่เนาะ เออก็ขออนุโมทนาสาธุกัน
ขนมนะ เยอะแยะของหนูก็เยอะ
เดี๋ยวก็จะประกาศรายนาม
ขนม เขาให้หนูใส่ด้วย
ให้กับทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพอนุโมทนาบุญ
โอ้นั่นแออัด เอียดเลย
เนาะเป็นเจ้าภาพอาหารในวันทอดกฐินสามัคคีของวัดดอกว่าของเรา ก็มีคุณสมศักดิ์คุณมยมขันเดชพร้อมครอบครัวห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุผู้ใหญ่อภาอุ่นเจริญ พร้อมครอบครัวผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบล ยืนนิ่ม ห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นายดอกรักนางบุญทัน มองทรัพย์พร้อมครอบครัวห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นอสอทวน มาทับหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนายอนันต์นาเสมอ บุญมาสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นางสอนนวลเจริญหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ นางลำไพเสธา
เอาตังใส่ย่าม
ใส่อันเดียวก็พอแล้ว <laughs> ใส่หมดเลยเหรอ <laughs> ใส่ไอ้ผ้าผ้าใส่ย่าม ใส่ย่ามเลยหลังใส่ย่ามเดินไปที่เดินไปที่ อืม นี่ตามใส่ย่าม
จะล่วงพ่อ หลวงตาไม่ต้องรีบไปหมดแล้ว อยู่ตรงนี้ก่อน <laughs>
ไม่มีที่จะใส่แล้ว ใส่ตังค์ใส่ย่ามมาลูกตังค์ใส่ย่ามใส่ไปเลย หม้อ เอาหม้อเร็วหม้อทางนี้เต็ม มันใส่ย่ามมาลูก
นั่นใส่ย่ามไปเลย
ตังใส่ย่ามมาลูกเนาะ ตังตังใส่ย่ามลูกตังใส่ย่าม ไอ้หนูตังใส่ย่าม
หนู
หนูตังใส่ย่ามมาลูก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ตังใส่ไปเลยลูกใส่ไปเลย เร็ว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 หม้อเร็วเร็วเร็ว ใส่ย่ามลูกใส่ใส่ไปเถอะใส่ไปเลย